เปิดภาพออกมาพี่น้องเอ้ย ขอสู้ละลู หน้าหนาวแล้วลมหนาวพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นแม่มานะ มันจะชนแข้งรถนะ เออออกมาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ยหลังจากแล้วให้แล้วหน้าก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะ บรรยากาศกับหัวลมหัวหนาวออกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นมานะ ที่เข้าไปผู้ใดพี่น้องเอ้ย เข้าไปหาพื้นอยู่ ร้อนหน้าพี่น้องเอ้ย เปิดภาคมามื้อนี้กันเนาะบรรยากาศอยู่ตรงไร่ตรงหน้ากับลมหนาวเย็นบ่อยบ่อยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี เบิดสู่ทุกคนเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อมาพ่อสะดวงมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สะดวงก็บ่ค่อยได้เอาคลิปลงก็หลายมื้อหลายวันเติบเนาะ ไปรอด เข้าไปเอาพื้นก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อหลัง หนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้อยู่ให้กินนั่นแหละจับเลยเลยจับเลย บรรยากาศกันหนาวหนาวพี่น้องให้ตรงหน้ากันเนาะ พี่น้องให้ตรงหน้าก็ โล่งพี่น้องเอ้ยเลือกเข่าแล้วน้ำเลย ขี่รถไถไปเอาพื้นก่อน ลงเอาพื้น หัวลมหัวหนาวแต่พี่น้องเอ้ยหนาวซับ อ้าพื้นไม่นั่นพอน้องยามไปเอาไม้ค้านอยู่พุ่นน่ะ ขี่รถไถพี่น้องเอ้ยกับหลานพุ่นน่ะขี่รถไถลงไป ไปเอาอยู่ร้อนหน้าพุ่นน่ะเนาะโอ้ยเปียกพลิกเลย บรรยากาศก็ลมหนาวพี่น้อง แต่ลงก็ไม่ได้เอาคลิปลงก็ถือว่า ล้นเติบพี่น้องเลย นี่ก็เอามาแก้พื้นนะแก้เพื่องขึ้นห่างขึ้นยังไว้ เพื่องก็ เทียเทียงนะปักตัวปั้นแล้วพี่น้องเลยนะตรงนี้ กองกระจุกกระจุกนี้ จับเลยจับเลยตัวตาเอ้ย จับเลย ลมซับ หน้าตาก็สิเป็นแต่เอาเลยพี่น้องเอ้ย หัวลมหัวหนาวออกแล้วเนาะ ก็ก็บ่ค่อยได้ยินแน่มันลมพี่น้องเลย คุณรอดก็มานํมาสบายเพิ่นพี่น้องเลย เปิดกล้องหลังออกมากับโตตาเอ้ยสบายดีลูก เฮาสิพากันไปไสนี่ ไปเอาพื้นเหรอ เออเพิ่นไปหน้าเพิ่นย่าเพิ่นดอก นี่พี่น้องเอ้ย ลมอีดอกแล้วมื้อนี้ลมลมอยู่แต่บ่แห้งเอ่อสองสามมื้อผ่านมากินนี่พี่น้องเอ้ยแห้ง ย่างไปข้างในข้างหน้ากะ เดี๋ยวสิปลิวลงล่มลง เอารถไปจอดไว้อยู่ ต้นไม้ข้างหน้าพี่น้องจะเข้าไปหาพื้นก่อน เมื่อหลัง ไว้หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ อยู่เฮ็ดกินพี่น้องเลย ก็ใส่ถ่านก็ใส่อยู่เนาะ เพราะว่าใส่ถ่านก็มันบ่ไหวพี่น้องเลย พื้นคะแนนมันบ่กะบ่ค่อยเปลืองปานใด โอ้ บรรยากาศทงไร่ทงนาก็ โล่งช่ำพี่น้องเลยพวกนี้ หลังจากเขาน้ำแล้วเนาะ งัวควายก็เต็มสลืออยู่ทงไร่ทงนา ป้ามากอกก็ใส่ก้อยกุ้ง ไปลงเก็บเนาะงัวกินเบิดแล้วจัง อาจจะกินเบิดแล้วแหละ มะกอกพี่น้องเลยเป็นบรกปันไดปีนี้ ตำใส่มะคุง อะไรลูกง้อน้อยนี่คือเห็นปะ ไปทำง้ออื่นปะ มันนอนปะ อ่าง้อน้อยนะ ลูกง้อน้อยไม่ซื้อคือเป็น โอ้ยตกน้ำตกตกตก มันนอนปะมันหนาวปะ ง้อเห็นใช่งัวขาวหน่อยคือเห็นเนาะ มันนอนปะ ไปทุบกองเพื่องอีกพี่น้องเอ้ยขึ้นห้างขึ้นยัง หมอตัวน้อยตัวนึงนั้นเห็นนะ นอนบ่
เออหาเพิ่นนั่นเด็กเดียวกัน
ใคร เออ หาพื้นนะ ว่าสิมาเอาพื้นหน้าเฮาได้อะ
มายามแล้ว
ไปจอดไว้พู ไปจอดไว้วันชวนพริกพู แน่เป็นกระเติดบอลเนี่ยพี่น้องเอ้ยบอลไว้เขาไว้น้ำแต่งัวมานอนอยู่นี่แต่งัวไผ่มานอนอยู่เนาะ ปีนี้ก็ปั้นถือว่าได้ร้อยเจ็ดสิบห้าศอกพี่น้องเอ้ย ก็ขาดลุกไปน้ำอยู่เนาะก็บ่อยากงามปานใดปีนี้ อ้าคนมาขุดกบขุดกระปู
เขาบอกกันแล้วอ่ะ พูดมาเลย
มาเบิ่งพริกก่อนตั้งแต่ปลูกหดหากะหดสองเทื่อ ตายไว้ได้บ่จักเหี่ยไว้ได้จัก เอาพื้นก่อน
มันโตผิด
มาหาพื้นหาอย่างก่อน
เอาคุณไปแล้วกบถึง
เด้ติดอยู่บ่
หาคุณมาใช้ไม่ถูก
ติดอยู่พี่น้องเลย
จริงว่าไม่เคยจะโคใจก็ที่
หาพื้นก่อนพี่น้องเลย อ่าอยู่นอกอยู่นอกนอกพี่น้องเลยมาหาพื้นเอาพื้นพี่น้องเลยนะพื้นไม่หลดอยู่นอกอยู่นอกขาเลยชายจะพื้นนี่ไหม
บ่
ไอ้เขามายังหกหกนี่ เอาหาไม้มาทังเอานี่ เอาแล้ว
เอาละพูดจะ พูดโดดพูดโดดพูดโดด
หึ เอาก็เอาไม้มาทังเอาแล้วบ่ ลมแซมโตตาเอานอกไปไปไป เอาเอาต่อยแต่หมักห่าวได้นี่ ลึงกลางหมักห่าวมันได้นี่ อย่าไปขึ้นได้ ไปไปเอามานอกออกไป โอ้ยลูกหลานนี่เนาะ เอามาเขาออกมาออกมา เก็บเอาตัวมันหล่นนะ เอามาไว้ได้จงออกมาเอาก็ได้ไป ตัวมันห่าวเก็บมาไว้นะพี่
ที่ทำไมเท้าคนเหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ยตาลงมา
เก็บมาเก็บมา
ยัง จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันหลอดกันมานั่งมันนี่
จุ๊บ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  จุ๊บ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 
เสือกพวกเรามาทำจักเสือกกันบ่ ฮะ ตัดภาพมาบัดนี้พี่น้องเลยหลังจากออกมาแต่
เก้าตัว
ป่าเนาะป่าได้เออเราหน้าเดี๋ยวพี่น้องเลย
เก้าเก้า
ในพื้นท่านี้ แต่คนมาเอาก่อนนะพี่น้องเลยเพราะว่าเมื่อนั้นสะดวงมันเห็นแล้วเนาะอยู่หน้าตัวเองเพราะว่ามื่อนี้เขาเขามาเอาก่อนเลย
ไก่ให้ถูก
บ่ทันใช่พี่น้องไล่เท่านี้ หดหมักที่กระหดที่เรียบร้อยแล้ววันนี้จะไปสิพาลูกหลานเมื่อเที่ยงแล้วบัดนี้ สิลงหนองปลาบ่สวยจังหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ใครแต่ว่าบ่ล่มปานใดพี่น้องเอ้ย ถือว่าสงัดอยู่มื้อนี้เนาะลมกับบ่แห้ง
ไก่จะได้
แต่เก่านะแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย
ไข่
อ้าวบุญรอดก็นอนเฉย เมื่อย วันนี้สิออกแล้วบัดนี้
แม่ไก่กับไข่จะได้เกิดก่อน
เอ้าไก่กับไข่ไปเกิดก่อนช่างว่าแท้
ไก่ไก่
ไก่บ่ ไข่
ไก่กับไข่ให้เกิดก่อนดิ
ไข่
ไปไปไปเมื่อเที่ยงบัดนี้
ไก่เกิดก่อน
ไข่